มันยากด้วย
เออบ้าใครไปทำได้
นี่เคยเจอมากับตัวแบบ เอาง่ายๆตอนที่ standup comedy ครั้งแรกโอเคมันก็มีกระแสที่ดีประมาณนึงแหละ
อืมอืม อืม
เคยไปเจอคนนั้นเฮ้ย เตยดอนเมือง
อืม
เฮ้ยดังว่ะครับตลกให้ดูหน่อย
อืม
มันเป็นอย่างนี้นะมันมันเป็นเหมือนเรื่องที่เราเคยฟังพี่โน้ตอุดมที่เขาสัมภาษณ์แล้วแบบ
อืม อืม
ขอสักมุกดิพอไอ้เรื่องนี้มาเจอกับตัวเลยอึ๊บ อ๋องานไม่ใหญ่จริงผมไม่เล่นนะครับนี่อะไรผมไม่เล่นเกินกลางข้างถนนนะครับ
อ่า
เขาก็เออเฮ้ยเฮียได้ว่ะ
<laughs>
คุณหมอ มองเสร็จปุ๊บ เม็ดใหญ่มากเลยนะครับ อีพยาบาลตอบว่าอ๋อนั่นไม่ใช่ริดสีดวงค่ะอันนั้นไข่
ครับ
โกโปรนะ
โปโปครับ โอ
<laughs>
เคครับกล้องนี้
เอ้น่าถ่ายรูปไป
อะไรนะ
น่าถ่ายรูปการทำงาน
ถ่ายอะไรพี่ได้เลย
คนเดียวครับสามกล้องเลยครับ
ได้ครับ สัมภาษณ์เองด้วย สุด โอเค
หนึ่งครับสองครับ สามครับมาคนนี้ครับคนนี้ครับ
มนุษย์ครับ ผมอ่ะก็คือจะ เท้าความสิ่งที่ผมรู้จักพี่ก่อนนะเพราะว่าด้วยความที่ผมไม่ใช่พิธีกรจ๋าพี่
อือฮึ อ่า
ผมไม่ต้องพูดประสบการณ์ร่วมอ่ะ
เหลือบดูก็รีแลกซ์ดีนะ
เออเหลือบดูก็รีเลย
เออ
โอเคพอครับพี่
มา มาครับ
ต้องเท้าความก่อนผมเป็นรุ่นน้องพี่เตยแล้วก็เห็นการทำงานเห็นอะไรมีไปแจมกันในกองบ้างพี่เตยเป็นคนที่แบบฮาแล้วพอมาวันหนึ่งอยู่ดีผมก็อ้าวเฮ้ยพี่ไปเป็น stand-up comedy
อ่า
คือเราเข้าใจว่าพี่เป็นคนที่สนุกแต่ว่าสนุกไปถึง
อ่าฮะ
standup comedy เลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเริ่มยังไงอะพี่
อือฮึ เริ่มยังไงใช่ไหมเริ่มในการเป็น
ใช่
stand-up comedy มีรุ่นพี่พี่คนหนึ่งเขาชื่อพี่แก๊ปนะที่เขาทำยืนเดี่ยวอะไรที่เราจะเห็นกันอยู่นี่แหละก่อนหน้านั้นปีหนึ่งเขามาถามพี่ให้เตยกูจะทำเดี่ยวไมโครโฟน
ครับ อืม อืม
พี่ก็คิด พี่แก๊ปเนี่ยพี่แก๊ปมึงเป็นคนตลกเหรอวะอ๋อไม่ใช่กูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำกูจะให้มึงทำอ๋อ
อืม อ้าว
เอาเอาจริงๆนะแวบแรกที่เราได้ยินเนี่ยเราในใจเราตอบแล้วเฮ้ยเอาดิแต่ด้วยกรอบอะไรไม่รู้บางอย่างแบบด้วยความแบบมันจะดีเหรอวะมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนอะ
อืม
เด็กๆมีความฝันอยู่อันนึงเหมือนกันนะว่าแบบ
อืม
เฮ้ยถ้ากูทำเดี่ยวไมโครโฟนจะเป็นไงวะ
มันเป็นไงเออ
เออไอความฝันนี้มันมาจากที่เราแบบเกิดและเติบโตมาด้วยการดูพี่โน้ตอุดมเนี่ยแหละ
อืม
เฮ้ย เราทำได้ปะวะเราก็ไปคิดทบทวนเองเอ้ย
อืม อืม
ก็ก็ก็น่าจะมันดีลองดู
อืม
แล้วผนวกกับว่าตอนนั้นมันมีเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับในชีวิตเราตอนนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปหาหมอไปไปเป็นริดสีดวงอะอะไรอะไรอันนั้นอะ
อืม อ่า อ่า
และไอ้เรื่องริดสีดวงน่ะเราเคยไปเล่ากับเพื่อนแล้วแม่งเออแม่งฮาว่ะแล้วมันแบบ
หาทุกรอบ
เออมันฮาของเราแล้วมันแบบไอ้นี่มันเป็นความซวยที่มันแบบ
เออ เออ
แม่งเป็นเรื่องจริงแล้วแบบเออว่ะลองลองลองไปเล่าดูดิอะไรแล้วเราก็เลยลองไป
อืม อืม
พอไปเล่นดูจริงๆอ่ะคิดว่าคนประมาณสิบยี่สิบคนพอไปถึงจริงๆโอ้วันนั้นกี่คนวะเกือบร้อยมั้ง
อืม อ่า
แน่นห้องอะไรแล้วก็อุ้ย
เออ
มีช็อกเหมือนกันแต่พอ stand-up วันนั้นมันจบไป feedback มันค่อนข้างดีเลย
อ่า
เราก็รู้สึกเอ๊ะกูก็ทำได้เหมือนกันนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงไหมอันนี้ไม่ได้
อ๋อ เออ
act นะ
เออ
ณวันที่ไปเล่นอ่ะ เล่นสองรอบอ่ะ
อืม
มีซ้อมใช่ไหมอันหนึ่งแล้วก็วันจริงอันหนึ่ง
อืม อืม
คือเรามีแก่นเรื่องแข็งแรงมาก
อืมอืม
สองรอบที่เล่นไม่เหมือนกันเลยไม่รู้นะอันนี้ถ้าเป็นคนอื่นแล้วมองเข้ามามองตัวเองนะ
อืม
หรืออย่างว่าอาจจะเคยเห็นพี่แบบ พี่เป็นคนพูดสนุกได้
อ่าใช่
แล้วก็ไหลไปเรื่อยได้ improvise ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ก็ตอบเลยตรงๆว่าห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องแก่งเรื่อง
อืม อืม
ที่เหลือปล่อยฟรีเลยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ด้วยความที่เราเกิดมาเป็นเด็กกวนส้นตีนอยู่แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออเกิดมามีความกวนส้นตีนเป็นพื้นฐานอะไรมันจริงนะเหมือนที่เขาพูดว่าถ้ามันได้ฮาหึงแรกมา
อืม อ๋อ
แล้วมันเหมือนเครื่องแม่งติด
อ๋อ
แล้วแล้วพอหลังจากนั้นจากที่แบบอย่างที่พี่แบบเคยเคยแบบยืนถือไมค์บ้างตอนสมัยมหาลัยหรือแม้กระทั่ง
อืม
ตอนที่เราไปพูดนั่นพูดนี่ก็เคยนี่เคยเคยเป็น เอ็ม ซี อยู่จ็อบสองจ็อบนะ
อายา
<laughs> แต่ว่าไม่มีใครรู้แต่ก็เขาไม่จ้างอีกต่อไปแล้ว
เออ เออ
<laughs> จ็อบสองจ็อบนะ
เอ้า
ไอชีวิตที่เราไปจับไมค์แล้วถือพูดอะไรเงี้ยเอ้ยแม่งสนุกแล้วทีนี้มันก็เลยไปโดยที่แบบไปโดยไม่ได้คาดหวังเลย
อืม อืม
ว่ามันจะหามุกนี้ หรือว่ากูมีสล็อตหนึ่งสองสามแล้วกูจบเชี่ยปุ๊บ
อืม อ๋อ
เออมันเป็น feel ที่แบบพี่ก็อธิบายไม่ถูกมันก็คือมันแบบมันไหลไปเรื่อย
อืม
แล้วเรารู้สึกอันนี้แม่งแวะได้ว่ะมีหลายคนเหมือนกันแบบเอ้ยพี่เตยอันนี้ทำไงวะเรื่องแบบนี้แม่งเป็นยังไงฮาอะไรเงี้ย
อืม
นี่เกาหัวเลยแบบกูจะบอกมันยังไงดีวะอะไรเราเราก็ไม่รู้ว่าเทคนิคแบบนั้นเราเรียกมันว่าอะไรแล้ว
เออเออเออ อืม
คนอื่นมันไปใช้ได้หรือเปล่า
อืม
มันเป็นสไตล์มั้งเออสไตล์ที่เราแบบว่ามันสามารถแบบไหลไปกับการ
อืม อืม
improvise แบบนี้ได้แบบนี้
ทำไมต้องเตยดอนเมืองอ่ะพี่เหมือนแบบนักสนุกเกอร์เหรอเอฟนครนายกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไงเออ
<laughs> คืออย่างนี้ เรื่องนี้แม่งบ้าบอมาก
เออ
คือพี่แก๊ปเนี่ยแหละ
อืม
แต่มึงรับเล่นกูแล้วรับเล่นพี่เฮ้ยมึงต้องมี
อืม
เอ เค เอ ว่ะ
อ๋อ
เอ เค เอ อ๋อเด็กๆเขาเรียกมึงว่าอะไรวะเขาเรียกก็เรียกผมไอ้ห้อยมั่งพี่
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเตยธรรมดาบุญตามเลยอู้ชื่อแม่งไม่ขายว่ะ
อ๋อ
เอาไงพี่บ้านมึงอยู่แถวไหนดอนเมืองเออก็เตยดอนเมืองเลย
แล้วพรีเซนต์
เออแล้วไปเซ็น
แล้วพรีเซนต์เมือง
เตยดอนเมืองเลยเตยเออเตยดอนเมืองก็ได้เนี่ยแล้วพี่แกบอกความรู้สึกกูเหมือนครูไวยพจน์ยังไงมาตั้งชื่อนักร้องลูกทุ่ง เออเตยดอนเมืองอ่ะเตยดอนเมืองก็ได้แล้วแม่งก็ง่ายดีแล้วก็ไม่คิดว่าแม่งแบบไอชื่อเตยดอนเมืองแม่งเอาไปทำแบบ
เออ เออ เออ
โปรโมทชาวดอนเมืองมาดูเลยวันนี้ อะไรเสือกแม่งเสือกได้ผล
เออ
หลังจากนั้นก็มีต่ำบรรทัดทองโนนนทบุรีอะไรอะไรมาเออ
อ๋อตามมาตามมา
เออ
แล้วถ้าตั้งเองอะพี่
ตอนนั้นตั้งเองก็กล่าวว่าจะก็ว่าจะง่ายๆเลยเตยแต่แม่งก็จริงของแม่งไม่มีจุดขายไม่มีอะไรเลยเออ
อื มอืม
แต่พอใส่เออถิ่นฐานบ้านเกิดอะไรมันก็เออดูเป็นเราเป็นโอท็อปของ
เออ
ชุมชนนั้นๆอะไร
ของเขตโอท็อปประจำเขต
เออเออโอท็อปเขตอะไร
ถือเป็นแบบหนึ่ง product
หนึ่ง product
หนึ่งเหมือนอารมณ์แบบหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
เอออะไรนะ
อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งเขตหนึ่ง comedy หนึ่งเขตหนึ่งฮา
เออหนึ่งเขตหนึ่งฮา
หนึ่งเขตหนึ่งฮามันมีมันมีเก่งไหมเออเออ
เก่งไหมเหรออันนี้น่าจะเป็นเรื่อง ความรู้สึกของคนอื่นเลยพี่ไม่แน่ใจแต่เท่าที่
เออเออเออ
ประสบพบเจอที่ไปคลุกคลีอยู่กับพวกพี่ๆเขาอะนะ
อืม
คือคือปกติเราจะมีรอบซ้อมกันคือมันก็มีการแบบเช็คกันอะ
อืม อืม
ว่าอันนี้ได้ไม่ได้
อืม
บางคนขึ้นไปแล้วแบบ ไอ้ที่เราคุยกันเฮ้ยเล่นเลยลองดู
อืม อืม
แม่งไม่ได้เสร็จปึ้ง เขาก็เกรงแล้ว
อืม
บางคนมันเงียบมันเงียบแบบ เงียบสงัดเลย พี่อาจจะถูกจริตกับคนกลุ่มนี้แต่คนกลุ่มนี้แม่งก็ไม่ฮาเลยมีเหมือนกันเคยยืนเล่นอย่างเงี้ยฝั่งนี้แม่งฮาขี้แตกขี้แตกเลยฝั่งนี้แม่งนั่งเงียบทุกครั้งที่หันไปมองแล้วอุ้ยเฮียกูไม่มองฝั่งนี้ดีกว่ากูเอากูเอาฝั่งนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือณวันที่ซื้อตั๋วมาดูอะ standup comedy คือกูอยากได้ความฮาแล้ว
อืม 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 <laughs> อืม อืม อืม
เราขึ้นไปเนี่ยคนแม่งร้อยสองร้อยคนเนี่ย
อืม
แม่งคาดหวังกับเราแล้ว
อืม
ฮาก็ดีไปฮาน้อยว่ะก็แบบ
อืม อืม
ฮาก้อมแก้มว่ะแล้วเขาก็รีวิวกันมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกเพราะทุกครั้งที่คนมาดู
อืม อืม
stand-up อะคือเขาอยากได้ความฮาแบบ
อืม
ตัวโยนอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า นึกออกแล้วถ้าในมุมกลับกันล่ะพี่มันมีอันไหนไหมที่แบบว่าล็อกว่าเนี้ยแม่งหาชัวร์
อันนี้เป็นส่วนตัวพี่แล้วกันคือพี่มีบทใช่ป่ะแต่บทก็จะเขียนแบบเราซ้อมเล่าเนี่ยแหละ
อืม อืม อืม
วันนั้นครับวันนั้นผมไม่คิดคาดคิดเลยครับว่าผมจะมาประสบพบเจอกับโลกอันนี้เต๊ะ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 
อืม อืม
อันนี้พี่เขียนเหมือนเขียนไดอารี่เลย
อืม
เขียนเป็นสไตล์ตัวเองแล้วมันจะมีความรู้สึกแบบ
อืม
มัน plug in กับประสบการณ์ที่เราทำงานสคริปต์ด้วย
อืมอืม
หรือทำงาน copywriter อะไรเงี้ย
อืมอืม
เคยเป็นไหมแบบเราคิดคำอะไรคำหนึ่งมาแล้วปุ๊บเฮ้ย อันนี้แม่งได้วะ
spark
เออมัน spark มันเป็น feel นั้นเลยเขียนไปปุ๊บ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 หมอแม่งหันมาถามนะครับปุ๊บนี่ไม่ใช่ริดสีดวงครับอันนี้ไข่ตึ้งเฮ้ยไอ้แม่งได้วะอะไรอย่างเงี้ยกูไฮไลท์แดงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า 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 เออ อ๋อ
เออแล้วก็ลองเอาไปเล่นดูเอาไปเล่นดูเออมันก็ได้
อืม
อืม
เหมือนถ้าเป็นแบบฮิปฮอปเป็น punchline อะไรอย่างเงี้ย
เออเออมันมันรู้สึกเหมือน punchline จริงเวลาคิด
อ๋อเออเออเออ
punchline ออกอ่ะ
เออ
อืม
มีจด punchline ไว้หรือว่าจดคำเด็ดไว้แล้วลืมเล่นป่ะพี่
มี
<laughs> เป็นประมาณไหนประมาณไหนเล่าให้ฟังหน่อย
มี มีคือมันเหมือนเหมือนประมาณว่าก็ไอ้ครั้งแรกที่เล่นนั่นแหละเราเล่นไปแล้วเราช็อกน้ำเว้ย
เออ อืม คือคือจอกน้ำคือ
เล่นเล่นไปอยู่เล่นไปคนก็หากันเติมตามเติมตามเสร็จปุ๊บอยู่ดีอึ๊บมันไปไงต่อวะ
เออเออเออ
แล้วเราก็ข้ามไปเลย จนจบโชว์ปุ๊บโปรโมเตอร์เดินมาเฮ้ยมึงลืมดอกนั้นไปอีกวรรคนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่าอยากฟังเรื่องนี้ต่อไหมครับ พอดีไอ้เตยมันลืมอีกเรื่องหนึ่งไว้ เรื่องอ่ะลืมครับลืมว่าแล้วขึ้นไปเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยอืมเล่าเฉพาะช่วงตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ด้วยความที่เราไหลไหลเราไหลไปเรื่อยเราไหลแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแวะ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 ซะจนลืมอันเก่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อถ้าพูดถึงเรื่องคนมาฟังข้ามมาที่แบบประสบการณ์ร่วมบ้าง
อ่าฮะ
มันมันปฏิเสธไม่ได้มันอาจจะมีทั้งคนที่ get คนที่ไม่ get หรือว่าส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าคนมาดู
คน
stand-up comedy คือเปิดใจอยู่แล้วว่ากูจะแบบว่าปล่อยตัวไปกับ การเล่าเรื่อง
อืมมีเคยมีอยู่ทีหนึ่ง
อืม
เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมแม่งไม่ควรจะ get กูเลยอ่ะ
อืม
คือได้การไปเล่นใน ร้านเหล้าร้านหนึ่งย่านเอกมัย
อืม
ตอนรับงานก็แบบมันจะดีเหรอวะพี่คนกินเหล้านะ
อืม อืม
เขาเขาก็ยืนเต้นกันนี่เขาจะมา get เราเหรอพี่เฮ้ยลองดู
อืม อืม
เราไปนะที่ร้านเล่นเขาให้เราเล่นห้าทุ่ม
อืม
สี่ทุ่มคนแม่งยืนเต้นกันแล้ว เต้นแบบคนเมาอ่ะนึกออกปะ
อืม อืม
ตึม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 แล้วกูจะไปเล่าให้ใครฟังวะเนี่ยแต่
อืม
The show must go on ไว้ขึ้นไปปึ้ม
อ๋อ
ยืนเล่นๆอยู่เงี้ยโอ้ยวันนี้ครับนู่นนี่
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
เราเห็นคนหนึ่งแม่งยกมือเฮ้ยเฮ้ยแม่งฮามุกเราที่ไหนได้แม่งสั่งน้ำแข็งไอเด็กเสิร์ฟเราข้างหลังข้างหลังเงี้ย
อืม อืม ครับ
หรือว่าเล่นๆอยู่ตึ๊ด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 
อ่าฮะ
คนแม่งเดินผ่านหน้าไปเที่ยวไปอะไรแบบคือมันไม่
อืม
get ตั้งแต่บรรยากาศแล้วอะ
อืม
แต่ถ้าสำหรับพี่มองว่าไอ้คนจะมาดู
อืม
standup comedy อะเขาอยากจะเปิดประสบการณ์อะไรบางอย่างในการเข้ามาพบเจอให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในประสบการณ์นั้นๆอยู่แล้วแต่ถ้าในมุมที่ว่าเล่าไปแล้วไม่ฮาเนี่ยมี
อืม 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 อืม
เราก็ได้แต่คิดว่าแบบอ๋อ
อืม
มุกตลกมันเป็นช่องของมันละมั้ง
อืม
ช่องนี้อ่ะชอบดูหนังแอคชั่นไหมครับ
อ่า
ชอบครับ
อ่า
แต่ผมไม่ชอบดูหนังโรแมนติกครับ
อืมอ้าว
พี่ว่าน่าจะเป็นแบบเนี้ยแต่เรื่องเราดันไปพูดเรื่องโรแมนติกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็ไม่
อืม
get เขาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไปพบเจอหนังตลกที่กูรู้สึกไม่ตลกเลยว่ะมันก็มีเหมือนกันเป็นธรรมดา
อืม อืมอืมอืม
เออบางคนตลกแบบกูฮาตลกดีทอยว่ะกูฮาตลกคาเฟ่ว่ะกูฮาตลกแนวอังกฤษว่ะอะไรเงี้ย
มันจะชอบมีคนแบบว่าบอกสไตล์เล่นๆอันนี้ถือว่าผมถามเผื่อเล่นเฮ้ยกูแม่ง
<laughs>
ไม่อินแนว ฮา stand-up comedy ว่ะ
อ่า
กูต้องแบบบริษัทฮา
อ่า
คาเฟ่อะไรอย่างบางคนก็แบบว่าเอ้ยกูอินแต่แบบ stand-up ไม่อินคาเฟ่ว่ะ
อืม
มันเกิดการเปรียบเทียบไว้พี่ของแบบว่าฮาคนละแบบแล้วแบบว่าสไตล์คาเฟ่แม่งขึ้นมาอยู่ใน standup comedy ได้ไหมอันนี้ผมขอสองประเด็น
อ๋อโอเคประเด็นแรกพี่ว่าไม่เป็นเรื่องรสนิยมเหมือนเราฟังเพลงว่ะ
เออ อืม
ชอบป๊อปร็อกชอบอะไรหรือว่าบางคนแม่งฟังทุกแนว
อืม
หรือบางคนแม่งฟัง metalcore ชีวิตเป็น metalcore ใส่เสื้อดำสักตาหรือว่าเราจะเป็นอย่างเราเราเนี่ยฟังได้ทุกแนวครับเปิดประสบการณ์ให้ตัวเองได้รับอะไรใหม่ๆส่วนคำว่าคาเฟ่ขึ้นมาอยู่
อืม อืม อืม
stand-up ได้ไหม
อืม
พี่ว่าเขาเป็น เรื่องตลกที่อยู่บนเวทียุคแรกของประเทศไทยเลยด้วยซ้ำแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เล่นคนเดียวเขาเล่นกันเป็นทีมในความ
อ่าฮะ อ๋อ อืม
concept ของเป็น stand-up อ่ะมันก็คือต้องยืนคนเดียว
อืม อืม
แต่นี่ก็อยากเห็นนะอยากเห็นพี่บอลเชิญยิ้มอยากเห็นแจ๊สชวนชื่น
เออ
จะเห็นอะไรขึ้นมาเล่นอันนี้พี่ว่าก็น่าดูนะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าขึ้นมาเป็นทีม สามสี่ คนมันก็ดูเป็น pattern ของคาเฟ่แต่นี้พูดในฐานะที่ไม่ได้มีความเข้าใจศาสตร์ของตลกคาเฟ่นะ
ครับ อ่าอ่า
แต่พูดในเรื่องศาสตร์ของ concept ว่า standup comedy มันคือคนเดียวใช่ปะแต่ถามนะตอนนี้อยากเห็นแจ๊สชวนชื่นขึ้นมา
อ่า
stand-up ไหม
เออ
เออแม่งอยากใช่ไหม
น่าดูนะ
เออมันน่าดูใช่ไหม
เออ เออ
เป็นไว้ใหม่ๆของศิลปินคนนั้นๆคนนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้แม่งก็น่าดูอืม
อ่า เตยเลยป้ายไปอยู่ในสารคาเฟ่อะ
เตยเลยป้ายไปอยู่ในศาสตร์คาเฟ่น่าจะเป็นตัวเซอร์ <laughs> น่าจะเป็นตัวเซอร์
เออ
ยืนแบบยืนนิ่งๆเลยนะ
เออ
ยืนนิ่งๆก็ปล่อยเขาเล่นไป
เออ
เพราะว่าไม่ทันแน่นอนโอ้เขาระดับอาจารย์กันบุ๊บะบุ๊บะที่น่าจะเป็นตัวเซอร์แล้วแบบ
เออ เออ เออ
อะไรสักอย่างหนึ่งยืนแบบอะไรสักอย่างหนึ่งนึกอะไรไม่ออกกูเต้นโชว์เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะไปยืนเป็นตัวเซอร์เหมือนพี่ปะคาร์ฟอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็น feel นั้น
อืม เออ อ่าฮะ อ่าอ่านึกออกนึกออกเออ
อืม
แล้วพี่ว่าสองสารนี้มันรวมกันได้ปะ
รวมกันได้ไหมพี่ว่าน่าจะได้นะเพราะสุดท้ายปลายทางมันคือความตลกไม่ว่าจะคาเฟ่แบบกลุ่ม
เออ เออ
stand-up comedy ขึ้นมา
อ่า
แม่งคือขึ้นมาทำให้คนขำ
อืม
ปลายทางคือทำไงได้ให้คนขำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็อาจจะเป็น combination ที่แม่งแบบโน้ตอุดมวันนี้มาผนวกกับชวนชื่น
อ่า
หรือบริษัทฮา
ตอนตอนนี้นี่พี่ขึ้นโชว์ไปประมาณกี่ครั้งแล้วนะพี่
สามหรือสี่ครั้งเนี่ยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
ก็ถือว่าถ้าเทียบกับคนอื่นในกลุ่มนี่เขาก็เยอะกว่าพี่เยอะนะ
อืม
พี่ก็ได้แต่บอกว่าเอ้ยงานไม่ใหญ่จริงผมไม่เล่นพี่ทำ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 เล่นตัวแต่ที่จริงคือกูไม่มีเรื่องแล้ว
อืม เออเออ เออเออเออ
เพราะว่าสิ่งที่พี่ขึ้นไปเล่น stand-up อ่ะ
อืม
คือพี่จะด้อยกว่าพี่ๆคนอื่นตรงที่ว่าพี่ๆคนอื่นๆเขาอ่ะ
อืม
เขาสามารถเป็นครีเอทีฟและนึกเรื่องเขานั่งสังเกต สิ่งที่มันอยู่รอบตัว
อืม
แล้วเขาก็เอามาทำเป็นบทและขึ้นไปพูด
อืม
แต่ของพี่เนี่ยทำไม่ได้
อืม
พี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเล่าเป็นแบบประสบการณ์ชีวิตจริง
อืม
อะไรที่เราไปเจอมาจริงๆเลยแล้วเวลาเล่าเนี่ยมันเข้าปาก
อืม อืม
เวลาเล่ามันมีฉากตอนนั้นที่เรานึกย้อนกลับไปอ่ะ
อืม
มันก็เลยจะเล่าเล่าได้มันทำให้พี่ไหลได้แต่ถ้าคิดบทมา
อืม อืม
set topic มาปุ๊บ
อืม
อ่าไหนลอง standup comedy ระหว่าง พี ซี กับ Mac ดิ
อ่า
โอ้โหมันตลกกันยังไงวะอะไรเงี้ยพี่คิดไม่ได้
เออ อืมสำคัญคือต้องเป็นเรื่องที่พี่อินที่จะเล่าแล้วก็ผมใช้คำว่าเข้าใจในตัวของ
เออ อินใช่อิน
detail ของมันแล้วกันว่ามีมุมไหนที่พี่เอามาขยโยกได้ว่าแบบเฮ้ยเฮียอันนี้แม่งได้ก็จะไม่ใช่แนวแบบเฮ้ยเล่าตลกให้ฟังหน่อย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ไม่ได้
เออไม่ได้
มันยากนะเว้ย
เออบ้าใครไปทำได้
นี่เคยเจอมากับตัวแบบเอาง่ายๆตอนที่ standup comedy ครั้งแรกอะโอเคมันก็มีกระแสที่ดีประมาณนึงแหละ
อืมอืม อืม
เคยไปเจอคนนั้นเฮ้ย เตยดอนเมือง
อืม
เฮ้ยดังว่ะครับตลกให้ดูหน่อย
อืม อืม อืม
มันเป็นอย่างนี้นะมันมันเป็นเหมือนเรื่องที่เราเคยฟังพี่โน้ตอุดมที่เขาสัมภาษณ์แล้วแบบ
อืม อืม
ขอสักมุกดิ
อืม
นั่นเน็กขอสักมุกดิโอ๊ตปราโมทย์ขอสักฮาดิ
อืม อืม
พอไอ้เรื่องนี้มาเจอกับตัวเลยอึ๊ก
อืม
อ๋องานไม่ใหญ่จริงผมไม่เล่นนะครับนี่อะไรผมไม่เล่นเกินกลางข้างถนนนะครับ
อืม
เขาก็เออ
<laughs>
เฮ้ยเฮียได้ว่ะหลังจากนั้นแม่งเป็น
เออ
set bullet คำถามเลยไอ้คำตอบเลยแบบ
เออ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 
ได้แล้วครับพี่ก็เล่นมุกโอ้ยงานไม่ใหญ่จริงผมไม่เล่นอะไรก็เอาตัวรอดไป
เออ เออ แต่จริงมันเป็นการตอบที่จะเชิงนัยยะนะหรือว่าเชิงว่าเฮ้ยตอนนี้กูไม่อยากเล่น
กูไม่อยากเล่น <laughs> กูไม่อยากเล่น
<laughs>
กูเดินอยู่กูเดินอยู่ของกูอยู่ดีมึงอย่ามาเอาความตลกอะไรเงี้ยมึงไม่คิดเหรอว่ากูหลงทางอยู่หรืออะไร
เออ ใช่กูอาจจะอืม <laughs> ในหัวอาจจะมีแบบเรื่องราวมากมาย
เอ
อะไรอย่างนั้นนะทำไมจะให้มา
อ
switch comedy ตอนนี้
เออไอ้เงินแม่งไม่เข้าแบงก์กูทำไปวะกำลังลูกเมียไม่มีจะแดกพี่ตลกแบบตลกพี่อะไรอยากจะอยากจะตอบ
เออ <laughs> เออ
<laughs> ก็แล้วก็อ่ะแล้วก็ถนอมน้ำใจเขาเอออะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเออเออก็ดีนะพี่ถือเป็นยันอ่ะ
เออ
<laughs>
แต่ทุกครั้งแม่งข้อดีคือพอตอบไปแบบนั้นเสร็จเอ้ยงานไม่ใหญ่จริงผมไม่เล่นเลยครับผมไม่ใช่ตลกเกินกาจคนคนเขาไปเออเขาว่าหา
อืม เออ เออ เออ
มันก็เลยอ่ะ
ผ่านไป
เออผ่านไปมันก็ยังได้อยู่เขาก็ยังได้ความกวนตีนอะไรจากเราไปได้อยู่ก็เออก็ถือว่ารอดไป
<laughs> อือฮึ เออ ผมคงไม่ถามพี่ว่าพอมาลองแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ชอบมันขนาดไหนแล้วแหละเพราะว่ามันฟังมันก็ดูออกละ
อืมอืม อืม
อืมแต่ทีเนี้ยคือผมอยากรู้อีกหนึ่งนัยยะแต่ถ้าพูดในมุมมองของคนที่แบบเริ่มลองที่จะเปลี่ยนตัวเองแบบพี่อ่ะเออเจอจุดเปลี่ยนแล้วทำอย่างเงี้ยทำไมคนเรามันถึงลองเปลี่ยนตัวเอง
อืม เอาส่วนตัวพี่ก่อนเลยนะ
เออ
<coughs> คือพี่เติบโตมาเนี่ย แม่พี่เนี่ย
อืม
safe zone พี่มาก
อืม
พี่เกิดมาอยากเตะบอลแม่ไม่ให้เตะอ่าขอไปนั่นนู่นขอไปเที่ยวแม่ไม่ให้ไป
อืม
ที่บ้านไม่กินเนื้อกันตอนแรกอยากกินเนื้อตีเลยนะไม่ไม่ให้อยากกินเนื้อเอาจริงๆพี่โคตรคนหนูเลยเพิ่งมานั่งรถเมล์ตอนม
อืม อืม
ห้าณวันที่พี่นั่งรถเมล์เนี่ยเพื่อนพี่ตื่นเต้นชิบหายเลยเพื่อนแบบมึงเป็นอะไรเนี่ยกูเพิ่งนั่งรถเมล์เพื่อนแม่งก็งงใหญ่คือพี่เกิดมากับ
อืม อืม
ความรักของแม่ที่เขาแบบกรอบมากๆเลยแบบมีตีกรอบให้มากเลยพออายุ
อืม
ที่เราพอจะโตหรืออะไรแล้วจบมปลายมหาลัยอย่างเงี้ยพอเริ่มลองทำคราวนี้มันเหมือนแบบเราง้างหนังกระติกมาตั้งนานแล้วอะ
อืม
แล้ววันนี้แม่งได้ปล่อยพอแม่งพุ่งแม่งพุ่งไปเลยปึ้ง มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยนี่หว่า
อืม
ไอสิ่งที่เราคิดว่าแม่งน่ากลัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าฮะพอมันได้ออกไปเจอจริงๆมันกลับกลายเป็นเรื่องสนุกแม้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 ว่ามันจะคือเป็นอุปสรรคก็ตาม
อืม
อย่างในเรื่อง standup comedy อันเนี้ย คือมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจอย่างที่เล่าไปตอนแรกนะเอ๊ะเราเล่นได้วะตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราชอบพี่ป๊อปมือเล่นด็อกแล้วเราไปหาเสื้อมาใส่เล่นกีตาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเราชอบพี่โน้ตอุดมเอ๊ะเราลองเล่นอยู่ที่บ้านแล้วมันก็หายไปไอ้ความคิดนี้
อืม อืม อืม
จนอยู่ดีพอมามีวันนี้เสร็จปุ๊บเราคิดว่า เอ๊ะ เออเราก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนี่หว่าคิดเหมือนกันนะว่าแบบมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทีนี้พอได้แต่คิดเสร็จปุ๊บเรามันไม่มีคำตอบ
อืม
เออลองทำเลยดูดีกว่า
อืม
พอลองไปทำเสร็จปุ๊บ เต็มที่ก็มีว่าถ้ามันไม่หาเต็มที่ก็ได้ลองทำ
อืม
แล้วถ้าสมมติถ้าเราไม่ทำเราก็มานั่งเสียดายแล้วเราก็มาดูคนอื่นโอ้ยกูฮากว่าเขากูฮาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เป็นแค่คนกระจอกคนหนึ่งที่ได้แต่คอมเมนต์
อืม
กับตัวเองว่าแบบโอ้ยเราทำน่าจะทำได้ดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นี้เราลองทำเลยเราจะได้ไปเปรียบเทียบกันเลยว่าแบบผลักตัวเองไปสู่แบบอ่ะการทดลองดีกว่าอะไรแบบนี้
อืม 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 อืม
มันมีอีกมุมที่พี่คิดนะมันมีมันมีหลายคนพูดแบบโอ้ยลองออกไปทำเลย
อืม อืม
ออกไปเจอเลยอุปสรรคมีไว้ต่อสู้พุ่งชนไม่รู้นะอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ที่คิดว่าต้นทุนของแต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม อืม มีผล
มีผล
อืม
ว่าในบ้านเมืองเราบางคนมันไม่กล้าแม้แต่จะฝันก็มีเพราะว่ามันไม่เห็นปลายทางเลยมันเห็นแต่ช่องทางในอุโมงค์สังคมบางบริบทก็บอกเดินเข้าไปเลยในอุโมงค์อ่ะมึงเห็นเนี่ยมีแสงอยู่ปากอุโมงค์มึงเดินเข้าไปเลย
อืม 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 อืม
ปลายทางอุโมงค์ไม่อยู่ตรงไหนมึงต้องไปสู้
อืม
อ่ะกูไปสู้มึงบอกให้กูไปกูไปพอกูไปเสร็จปึ้มแล้วแล้วเขาก็ปล่อยกูไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วกูจะไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมในยุคปัจจุบันเนี่ยคือมันไม่ได้แค่ตัวเราอย่างเดียวละ
ใช่ในปัจจุบันใช่ใช่ใช่
เออ เหมือนพี่เชื่อมคอนเทนต์ใหม่ให้ผมเลย
<laughs>